สวัสดียามเย็นครับทุกๆท่าน เมฆไปไหนหมดแล้วไม่รู้ วันนี้ก็คงจะกินแห้วอีกแล้วครับท่าน เนี่ย เมื่อเช้าโอ้ตั้งเขากันใหญ่เลยยกใหญ่เลยดูสิครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนกันหมดแล้ว เมฆครับเมฆ เมฆฝนไปไหนกันหมด วันนี้ก็คงจะไม่ตกนะครับ พระรามสอง ร้อนมากๆ ก็สู้กันต่อไปครับ รอครับรอ หลายจังหวัดก็อาจจะมีฝนลงแล้วนะครับ บ้างแล้วนะ อ่า ก็ให้ระมัดระวังนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ บางภาคก็ลมมีลมด้วยเนาะ ลมแรงด้วยนะครับ ก็ อยู่กับธรรมชาติด้วยความระมัดระวังนะครับ คนที่ยังไม่ตกก็ สู้กันต่อไปครับ สู้ๆครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถ่ายถ่ายวิวให้ดูนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห ดูสิครับ ก้อนเมฆที่ตั้งเขาเมื่อเช้าไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ ดูสิครับ โอ้ แต่ก็สู้กันต่อไปครับ ธรรมชาตินะ ฝน แต่เขากรมอุตุแจ้งแล้วว่ามีฝนทุกภาคนะครับ ก็รอกันนะครับ รอนะครับ รออย่างมีความหวังนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ ทุกๆคน อย่าท้ออย่าแท้ ขอให้มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดี กันต่อไปนะครับ สู้ๆครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ